ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าถ้าเราลองมาตกปลาที่ท่าเรือคลองใหญ่แบบจริงจังเนี่ยจะได้ปลาอะไรบ้าง รอบนี้เราก็เลยมา สอง วันติดเลยค่ะ จะเป็นยังไงมาดูกันค่ะทุกคน ที่นี่ก็จะเป็นสะพานท่าเรือที่ยาวมากเข้าฟรีด้วยนะคะ วันแรกเรามาถึงประมาณช่วงเที่ยงก็คือสู้แดดกันมาก ก็ยังไม่ได้ปลานะคะ แต่แวะมาหาที่นอนก่อน ก็ได้เป็นที่นี่นะคะคลองใหญ่เซ็นเตอร์ นอนสบายแอร์เย็นฉ่ำคืนละแค่ แปดร้อยห้าสิบ เองทุกคน แล้วมีตู้เย็นด้วย กลับมาตกปลาใต้แสงอาทิตย์กันต่อค่ะ ลองโศกเล่นๆอยู่ๆก็มีปลาสีขนมารุมกินเต็มเลย ระหว่างที่รอปลาใหญ่ก็นั่งกินข้าวนะคะ กินแล้วกินอีกกินตลอดเวลา ไม่มีอะไรทำก็เลยลองเอาคันเล็กมาหยอดดู ได้ปลาอุบมาก็คือดีใจแล้วทุกคนจังหวะนี้ แล้วก็ดูดวงอาทิตย์ตกไปเพลินๆนะคะ แสงสวยมาก ก็คือได้ปลาอุบมาอีกตัวนะคะ พอเลยพรุ่งนี้มาใหม่ วันที่สองตั้งใจมาแบบเช้ามากมาตั้งแต่ตีห้าแล้วคือลมแรงสุดแรงระดับรถเข็นปิวไปเลย ขนาดชูปลาปลายังปิวอ่ะทุกคน ปลากินก็คือไม่รู้ตัวเลยค่ะ เก็บคันมาเฉยๆมีปลาสากมาติดอยู่ ก็เริ่มมีกำลังใจนะคะ แสดงว่าวันนี้ปลามันต้องกินบ้างแหละ ย้ายมาหยอดตรงนี้ก็ได้ปลาเก๋ามาอีกตัวค่ะ ระหว่างรอปลาใหญ่ก็หาอะไรทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ลองตีเหยื่อปลอมดู แต่ดันโดนของใหญ่ค่ะ ก็คือปั่นเหยื่อจิกมาอยู่ดีๆ แล้วก็ได้ยินเสียงกระโดดตุ้มแล้วสายก็ออกยาวเลยค่ะ ตอนนั้นก็คือตกใจมากมันไม่ทันคาดคิดนะทุกคน แต่ก็ต้องตั้งสติเล่นปลาไปก่อน แล้วกว่าจะเอาขึ้นมาได้น้องมาสู้ตอนอยู่ข้างหน้าอีกกลัวว่าจะเข้าใต้สะพานมาก ถึงจะเป็นคันตกหมึกสายช็อคสิบกว่าปอนด์ไปอีก แต่จังหวะนี้ก็คือต้องอัดแล้ว ก็ไม่เคยคิดเลยค่ะทุกคนว่าจะได้สละตัวใหญ่ขนาดนี้ ทริปนี้เราก็ตั้งใจเฝ้าปลากันอย่างเต็มที่ค่ะเหมือนใช้ชีวิตอยู่บนสะพานเลย รับชมคลิปเต็มกันได้ที่ช่อง YouTube เฟด ฟิชชิ่ง นะคะ